สวัสดีทุกคนวันนี้น้องแบมมรดกไทยพาเพื่อนๆมาชมร้านพระที่เป็นหนึ่งในสมาชิกของชมรมมรดกไทยร้านแดงรามอินทราไปชมกันเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับคุณน็อตนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณน็อตช่วยเล่าความเป็นมาของร้านแดงรามอินทราให้เพื่อนๆได้ฟังหน่อยนะคะ แล้วเปิดมาประมาณกี่ปีแล้วคะ
เบื้องต้นน่าจะประมาณช่วง สองพันห้าร้อยสี่สิบ พี่แดงก็จะขึ้นมาเปิดแผงจร จนได้มาอยู่ตามตู้ หาตู้เช่า แล้วก็มาเปิดเป็นร้าน จนถึงปัจจุบันเนี่ยครับ ยี่สิบห้าปีผมว่าต้องมีประมาณ ยี่สิบห้าปี
ร้านเปิดให้บริการด้านใดบ้างคะ
ทางร้านยินดีรับเช่าพระเครื่องทุกอย่าง พระเกจิอาจารย์ เครื่องราง ถ้วยชามของเก่า ยินดีรับเช่าทั้งในสถานที่และนอกสถานที่
หากเพื่อนๆสนใจวัตถุมงคลสามารถติดต่อคุณน็อตได้ทางไหนคะ ช่วยบอกตำแหน่งของร้านให้หน่อยนะคะ
ทางร้านเราอยู่ที่ห้างพันทิพย์งามวงวานชั้นสาม ท่านที่มาถึงเนี่ย เข้ามาทางด้านลานจอดรถผลักประตูเข้ามาแล้วเดินตรงมาอย่างเดียวเลย ร้านเราจะอยู่ซ้ายมือโซนดี ถามคนบนนี้ได้ ร้านพี่แดงรามอินทราครับ
คุณน็อตช่วยแนะนำวัตถุมงคลที่น่าสนใจให้เพื่อนๆได้ชมหน่อยนะคะ
ได้ครับได้ครับ
ท่านเจ้ามาพิมพ์ฐานหกเหลี่ยม พระกิ่งน้ำท่วมวัดสุทัศน์ พระกิ่งหน้าอินเดีย พระพุทธชินราชอินโดจีน หลวงปู่ทวดเตารีดเล็กปีศูนย์ห้าพิมพ์อาปาเช่ พระชัยวัฒน์ท่านเจ้ามาพิมพ์แม่ค้า พระชัยวัฒน์สมเด็จพระสังฆราชแพรปีสองสี่แปดสาม พระชัยไพรีพินาศวัดบวรนิเวศ เหรียญหล่อจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน เหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นสามบล็อกช้างป้อง ร้านแดงรามอินทราตั้งอยู่บริเวณโซนดีชั้นสามพันทิพย์งามวงศ์วานเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง หกโมงเย็น หากเพื่อนๆสนใจแวะมาชมที่ร้านได้เลย หรือโทรมาสอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เจ็ด สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า สาม และ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า สาม วันนี้น้องแบมลาไปก่อน บ๊ายบาย